ต่อกันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะคุณผู้ชมคะเปิดตัวโครงการศึกษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอัดเม็ดจากฟางข้าว ซึ่งเรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าจากวัสดุทางการเกษตรที่เหลือใช้ค่ะ โดยวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพชัยภูมิและกลุ่มนักวิจัยรวมถึงนักพัฒนาปุ๋ยอินทรีย์เคมีจากประเทศจีนนะคะ อาทิบริษัทซุนซีปุ๋ยไทยกรุ๊ปจำกัด บริษัทหยางชั่วรุ่นเจียง Ecological Agriculture จำกัด ให้ความสำคัญกับการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวและวัสดุเหลือใช้ โดยเริ่มโครงการพัฒนาปุ๋ยอัดเม็ดจากฟางข้าวภายใต้แนวคิดชัยภูมิโมเดล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร และนอกจากนี้นะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสำหรับการเปิดตัวโครงการนี้ กลุ่มนักวิจัยและนักพัฒนาปุ๋ยอินทรีย์เคมีจากประเทศจีน ก็ได้มีการเยี่ยมชมโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์พีภูตะวันตำบลโคกกรวด จังหวัดนครราชสีมา พร้อมลงนามความร่วมมือ โดยมีนายสุรพัฒน์หมื่นศรีรัตน์ประธานวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ นางสาวปฏิตาโชคสุวัฒนสกุล ประธานหอการค้าจังหวัดชัยภูมิ ผู้บริหารของบริษัทจากจีนมาร่วมพิธีค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของประธานวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพกันค่ะ
ผมมุ่งเน้นในจังหวัดชัยภูมิก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะสร้างพลังนะครับ ลดการเผาการใช้ วัตถุดิบนำมาเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ อันนี้คือเราโฟกัสมาที่จังหวัดชัยภูมิก่อนเลยครับ แล้วผมก็จะทำที่นี่จนประสบผลสำเร็จนะครับ แล้ววันนี้ที่เรา มา kick off กันคือ ชัยภูมิโมเดลครับ โดยวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพครับ
ค่ะนี่ก็นะคะเป็นเรื่องของการลงนามความร่วมมือนะคะที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร โดยนำวัสดุที่เหลือใช้นี่นะคะมาแปลงให้เป็นเงินเพื่อสร้างรายได้ และก็สร้างความยั่งยืนรวมไปถึงการกำจัดเศษวัสดุเหลือใช้อีกด้วยค่ะ ไปดูที่เรื่องของนวัตกรรมใหม่อาหารสัตว์เลี้ยงระดับพรี